วันหนึ่งถ้าชอนหมดหนี้หมดสินปลดหนี้ให้แม่ได้ มาเอาชีวิตชอนไปได้เลยแล้ว อันนี้เราพูดไปแล้วเนาะแล้วที่สำคัญบอกเลยตรงนี้ว่า แต่ชอนแบบกลัวมากเลย ชอนก็เลยตัดสินใจบวชค่ะ บวชสัก7 วันก็ยังดีศึกมาจะได้มีชีวิตใหม่ จะได้ดำเนินชีวิตดูแลลูก
หลังจากหายป่วยไม่นาน อรชรเชิญยิ้มก็ได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ โดยก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์คลิปขณะทำบุญตักบาตรและมีข้อความว่า 16 พฤษภาคมขอลาบวช โดยใส่แคปชั่นว่า เดี๋ยวชรจะลาบวช 7 วันค่ะ หวังว่าดวงจะดีขึ้น และเจ้าตัวยังได้อัปเดตเรื่องสุขภาพให้ทราบกันอยู่เรื่อยๆ พร้อมย้ำว่ายังรับงานอยู่แต่ต้องเซฟตัวเองด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วัน อรชรก็ได้โพสต์คลิปที่เล่าถึงสาเหตุที่ต้องบวชโดยระบุแคปชั่นว่า อะไรทำได้ลองทำก่อน สมัยเด็กๆ เสือกไปสาบานไว้ค่ะ โดยเนื้อหาในคลิปจับใจความได้ว่า ตอนใช้ชื่อเก่าตนหนีออกจากบ้านไป ต้องการทำงานหาเงินใช้หนี้ อยากช่วยเหลือทางบ้าน ถ้าหากวันใดวันหนึ่งสามารถปลดหนี้ได้ ก็มาเอาชีวิตตนไปได้เลย ซึ่งตนกลัวมาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจึงตัดสินใจบวช
แล้วก็วันที่16นี้นะคะบอกเลยนะคะที่เพื่อนๆถามว่าอรชร บวชจริงหรือเปล่าจะพูดยังไงดีละเมื่อก่อนเนี้ย ยังไม่เป็นอรชรยังใช้ชื่อทับทิมทองอยู่ชอนหนีออกจากบ้านไปโดยที่ต้องการหาเงินทำงานหาเงินมาใช้หนี้ อยากปิดหนี้อยากช่วยเหลือทางบ้านก็เลยแบบว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งถ้าชอนหมดหนี้หมดสินปลดหนี้ให้แม่ได้ มาเอาชีวิตชอนไปได้เลยแล้ว อันนี้เราพูดไปแล้วเนาะแล้วที่สำคัญบอกเลยตรงนี้ว่าตอนเนี้ย ชอนอายุ50จะ53แล้ว มันตรงกับพระที่ดูกับชอนด้วยและที่สำคัญบอกเลยตรงนี้ว่า ชอนกลัวเนาะมันเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะแต่ชอนแบบกลัวมากเลย ชอนก็เลยตัดสินใจบวชค่ะ บวชสัก7 วันก็ยังดีศึกมาจะได้มีชีวิตใหม่ จะได้ดำเนินชีวิตดูแลลูกดูแลหลานดูแลน้องแล้วก็ดูแลแม่เนาะ ยังไงก็ช่างนะคะยังไงก็ฝากด้วยอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะสาธุขอให้ลูกอยู่นานๆอยู่กับลูกกับหลานนะคะ
ซึ่งล่าสุดเพจอรชรเชิญยิ้มอรชรจรจัดได้โพสต์ภาพพระอรชรห่มจีวรเป็นพระพร้อมระบุแคปชั่นว่าอาตมาเป็นพระแล้วนะโยมไม่ได้ถ่ายหนังเป็นพระจริงๆจ้ะฉายากิติยาโนผู้มีฌานเป็นเกียรติขณะเดียวกันก็ได้โพสต์คลิปขณะกำลังฉันเพลบอกว่าตนบวชจริงๆไม่ได้ถ่ายหนังและขอบคุณโยมทุกคนที่ทำกับข้าวมาให้ซึ่งหลังจากโพสต์ได้ไม่นานเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม
โยม บวชพระจริงๆนะไม่ได้ถ่ายหนัง ไม่ได้พระปลอมนะพระจริง อนุโมทนาบุญนะโยม
แล้วมือนี้ฉันอะไร
อืม เลี้ยงหมูกระทะแล้วก็แฟนคลับลิเกก็ทำกับข้าวมาให้ด้วยแล้วก็ โยมพี่สวยก็มาจากเมืองทองของ
ขอบคุณจะขอบคุณใครไหมเอ๊ะพระขอบคุณได้ไหม
จะ เรือต้องขอบคุณได้
อนุโมทนา
อนุโมทนาสาธุทุกโยมเลยนะที่ทำกับข้าวมาให้พี่นงนุชหนดพุทธ ขนมจีนและหลายๆอย่างเนาะแล้ว แอมตำกระเทยก็มา เจริญพรสาธุ